เห็นบ่
อืม
เออพอดีแต่ละ
เออเห็นบ่
เอาเสียงเด้อบ่แนมนะ
เอาเสียงเอาเสียงเอา
เดี๋ยวเสียให้เดี๋ยวเสียทายให้
ข้างๆเอาเสียงเอา เสียงเอฟเฟกต์
เอาค่ะว่าไปเอาเสียงเสียงเสียงเอาค่ะบ่บ่ไปยังหรอกค่ะ
อ่ะ
บ่เป็นหยังตัวเกต
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ
อืม
สวัสดีแฟนคลับเด้อ
ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะ มื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยงกันเด้อค่ะเด้อ
อืม
อาหารหลักก็คือส้มตำจ้า
อืม
หน้าเพิ่นมาเยี่ยม มื้อนี้เพิ่นหยุดงาน
อืม
เอ
เพิ่นน่ะเบิ่งลูกเพิ่นแน่
อ
มาแล้ว
อันเพิ่นก็เลยซื้อบักหุ่งมาให้ตำกินก็เลย
พุ่นน่ะ
วันนี้ก็เลยกลายเป็นปาร์ตี้ส้มตำ
อุ้ยแม่ลูกจะมันนี่หยังพี่น้อง
ปาร์ตี้ส้มตำแล้วก็เก็บบ้าน
หวัดดีสิ หวัดดีแฟนคลับสิออนลี่
เออ ออลลี่ สวัสดีดิ ออลลี่กินอะไร
อ่ะ
มันหยังเนี่ยตู้เจ้าเฮ็ดหยังเนี่ยคือจังมาเที่ยวนี่คือยังแปลกๆตา
ลูก อะ โอ้ยเก็บเงื่อนอยู่จ้า พอดีหน้ามากก็เลย
บ่ นั่นแม่สั้นนั่น
ก็เลยตำบักหุ่งสู้กันกินก่อนอย่าฟ้าวเรื่องบ้านเอาไว้ก่อน
โอ้บ่
อืม
เอาเรื่องกินบ่
คือว่าอืม อัน
มันยังไม่ใช่แล้ว
อยู่น้ำอยู่น้ำอาจารย์เกต
บ่ไหน
แล้วก็นี่ค่ะอาจารย์เกตขอแนะนำ
แต่นี่บ่ อ๋อ
<laughs> บ้านอยู่ใกล้ๆย่างมาหาหน้าที่นี่ละจ้า
สวัสดีค่ะคนไทยในญี่ปุ่นเนาะ
จ้า เออและและก็น้องๆอีกหลายคนนะคะ
มีแต่ผู้งามๆเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะมาเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์
ว่าสัมพ่อเจ้าเก็บบ้าน
อันต้องเก็บบ้านบ้างจ้า เพราะว่ามีลูกหน่อยก็คืออายหมูเนาะหมูมาย่ามใดก็หกก็เลย เออ อัน เฮ็ดงามๆมึงก็นะน่ะนะ
อืม
โดยเฉพาะ
เอาได้กันหยังนี่
โดยเฉพาะหิ้งผ้าน่ะนะบ่งามนี่นะก็เลยเปลี่ยนตู้ขาวนี่ออกจ้า
บ่ ไม่ลูกเจ้าคือเป็นตาดื้อแต่ลูกเจ้าน่ะ
เพราะว่า เป็นคนแบบว่า
หืม
ผ้าต่ำกว่า กว่าอัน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 หัวนี่บ่ได้อะนะ
บ่มันผิดติ
คิดมาโดนละจ้าเป็นสองปีละจ้าหิ้งผ้าเนี่ย
มันเป็นหยัง เป็นหยัง
ก็เลยลงทุนแหน่จักหน่อยไปซื้อ
เป็นหยังคือบ่ได้ฮะมันคล่ำติ
ว้าวอาจารย์อลีว่าว้าวอาจารย์อลีรู้เหรอว่าแม่คุยเรื่องอะไร
คล่ำบ่
ว้าวอาจารย์คนนี้คนนี้คนนี้นะแม่นะแม่คนนี้
เอาเจ้าเว้าไปกินไปซะ
โทมาตู่โทมาตู่
ให้แฟนคลับเพิ่น
เออค่ะ ก็จะเว่าเรื่องการกินนี่ละค่ะ
เอาเจ็ด ขอนั่นหน่อยจ้ะทิชชู่
ตามบักฮวงออลลี่โจได้ออลลี่โจได้ลูก คนเลยนะแม่โยทำไปเตะทำไปเตะ
ตากล้องเพิ่นก็ได้ได้ยัน
ทำไปเตะทำไปเตะเร็วๆ
เออเพิ่นสิได้เห็นเอา
คนเลยคนเลยคนเลยอ๋อทำไปเตะทำไปเตะอ่ะ ลูกก็กวน
ลูกก็กวนได้ลูกเรา
แม่ก็กิน
แต่ว่าลูกเราเป็นตาฮักได้แหละเนาะ
อืม อืมตำบักหุ่ง
นะพี่น้อง
ตำบ่เผ็ดได้จ้ามือเนี่ย
จ้า สวัสดีค่ะขอบปุ่นญี่ปุ่นจ้า
อืม เอากล้องมาถ่ายมึงรวดว่าเป็นตาแซ่บปานใด
มันตาแซ่บอยู่ไทยเลยเด้เนาะให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งเลย
สำหรับเฮาคนไทยในต่างประเทศเนาะแซ่บจ้า
แน่เพื่อสิได้กินตำบักหุ่งคือเขาเจ้าว่านตัว
แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลี
พกละเป็นพัน
ตำกินเองจ้ามันจังสาใจ
<laughs> ใน TikTok อะ เป็นตาแซ่บอยู่เบิ่งหน้าตา
อืม
ตำกินเองมันจังสาใจอืมบอกง่ายๆอืม
มามาจ้า
ยินได้รสเลยเฮากับอืม
อ่าไม่อุ้มบายเจ๊แปนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ส่วนกินข้าวเที่ยงนะจ้าเด้อ
อืม
อืม อืมอร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
อืมแซ่บอีหลี
แซ่บ
แซ่บจ้ะแซ่บ
ลุยลุยตัวเฮาลุย
กินก่อน
ชิคาโปชิคาโป
นั่งคุยกันอยู่นี่สองมือแล้วกับอาจารย์เกตเนี่ยว่าสิมาเรียนภาษาญี่ปุ่น
ลูก อ่า
บ่
<laughs> แต่ว่าให้มาเมียนเฮือนซอยซ้ำ
บ่อันดับแรกต้องต้องเมียนก่อนเด้อ
<laughs> เราก็ขยัน อืม
เมียนเรือนก่อน
อะไรคะ
พอดีมันมีอยู่ในหัวอยู่แล้วนะอยากเมียนเฮือนนั่นมีลูกน้อยน่ะนะก็ของลูกหลายเต็มเฮือนอยู่เนาะ
อืม อืม
โอ้ยก็รู้ทางซาออกมาให้ลูกเล่นเนาะ
อืม
ผู้ใดมาเฮือนก็โอ้ยจังได๋นอจังได๋นออยู่เมียนก็เมียนอยู่แต่ว่าเมียนแล้วก็ซาออกมาคือเก่า
คักเนาะลูกจะดื้อไหมล่ะ
อืมเมืองเมืองไทยเมืองหานี่กลับมาก็เมื่อยเนาะ
บ่เมื่อยอยู่บ่
โอ้ยสิมาเมียนมีเหือมีแห้งใส่เมียนเนาะก็พักซะก่อนน่ะนะ
พักผ่อนสักก่อนบ่
บ่ธรรมดาเด้คะอันลงเครื่องแล้วย่างย่างต่อรถอัน
ข่อยว่าเมื่อยลูกเจ้าดีกว่ามั้ง
ไฟ รถไฟสองเทื่อแม่นบ่คะล่ะเพื่อสิฮอดเฮือนน่ะต่อสามเทื่อแท็กซี่ถึงบ้าน
แต่นั่งอยู่ในรถลูกเจ้าก็บ่แม่นดื้อปะโธ่บ่
โอ๊ย
เดี๋ยวนั่งลงสนามบินใจค่ะ
สนามบินนาริตะจ้า
โอ้ยแต่ลำบากคือเนาะ
เออเพราะว่าเนาะโควิดเพิ่นบ่มีรถบัสไปรับไปส่งเราคือเก่าเนาะแต่กี้อยู่บ้านนอกก็
สองต่อ
อืม
จริงอยู่มีรถบัสอันจากนี้ไปถึงสนามบินนาริตะเลยแต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีเนาะ
อืม
สองต่อพุ่นเด้อพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้วันที่สิบเอ็ดนี่เนาะญี่ปุ่นเพิ่นสิเปิดเนาะเพิ่นสิเปิดให้เขาอั่น
อืมไปแล้ว
บ่
คนต่างชาติเข้ามาเที่ยวเนาะ
บ่
อืมอืม
ก็เลยสิมี
ก็สิคึกคักเหมือนอืมเหมือนเดิม
รถบัสอาก็สิมีรถบัสรับส่งเหมือนเดิมนั่นล่ะจ้า
อืม
แต่กี้มีสองคันเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
อืม
โควิดเข้าสามปี โอ้ยรถบัสหาย ผู้ใดอยากเมือบ้าน ผู้ใดอยากเฮ็ดธุระอิหยังสำคัญเมือเอง
อืม
นี่ล่ะก็เลย กลับเมืองไทยกันอันสามปีเทื่อเนาะอืม
ก็เลยยากเนาะ
ค่ะ อืมแซ่บอีหลี
อืม
มาปิด
มะเขืออัน
ปิด
พี่พี่ต้อยคนไทยเลาอัน
หวานซะบ่บักเขือ
อืมมะเขือก็แซ่บ
หวาน
เด้
พี่ต้อยเลาปลูกละปลูกซื้อบักถั่วนำเลาเลา
กินแหน่ไข่เนื้อน่ะ
เลาแถมบักเขือซื้อไข่กับคนไทยเพิ่นเพิ่นเลี้ยงไข่ไก่ไข่อะนะ
อืม
บ่
อืม
ซื้อซื้อซื้อห้าอืมซื้อห้าสิบลูกเพิ่นก็แถมบักเขือมาโอ๊ยมาแถมกับแถมมาใส่กันบาดนี้กินบ่ทันจ้าเดี๋ยวอันให้เดี๋ยวว่าสิให้พี่เพิ่นไปอั่นกินอยู่นี่จาอยู่สองมื้ออยู่ลืมอยู่นี่ล่ะ
เนี่ย อืม อ๋อ ไข่ลูกเบ้อเริ่มเลยจ้า
อืม
ไก่ออกลูกเป็นไข่
กินหยังก็บ่ฟินคือกินตำบักหุ่งเนาะ
แม่น
จ้าตำพอดีพอดีแซ่บเนาะ
มันบ่แล้วเด้มันบ่แล้วเด้บ่มีกินปลา
โอ๊ยมีแรงเนาะคือจั่งว่าเราได้กินสเต็กพู้นล่ะแต่ว่า
อืม อืม
สเต็กเราก็ได้กินอยู่เนาะแต่มันก็บ่มีแรงคือจั่งซี้เนาะ
อืม
อืม
ก็แปลกๆอยู่เนาะ
อืม
อ๋อมันยังหวานอยู่ติคือหน่วยขาว
ไม่หวานบ่ปอกบ่เปลือกแล้วกินทั้งหมดเปลือกเลย
บ่
กินเบิดเปลือกเลยก็ได้อืมหรือว่าเราปอกก็ได้เราบ่มักอันเนื้อเออเพราะว่า
อืมปอกบ่ บ่ปอก
มันหวานอยู่ติ
ตอนแรกหนูก็บ่รู้ว่า
หวานหวานค่ะหวาน
บ่
บักเขือบักเขือบักเขือ
มะเขือ
ก็
ญี่ปุ่น
แซ่บ
ว่าแต่มันเบิดอายุ
เขาฮ้องบักเขือญี่ปุ่นบักเขือนาชีเนาะ
บ่
อ๋อ
อืม
มันเฮ็ดแนวใดกินเนาะหนูเคยผัดใส่ไข่เนาะหนูก็ว่าโอ๊ยส่ำนั้นล่ะบ่แซ่บแต่ว่าพอพอมาย่างหวานหวานแหมโอ้มันเหมาะสำหรับการย่าง
อืม อืมหวาน
เพิ่นน่ะลูกเพิ่นก็ได้โอ๊ย
กิน ฮัลโหล ฮัลโหล ทำท่าฮัลโหลเฮาเลยจักหน่อยก็กวนนะ
อืม
อืม
แม่นั่งกินข้าวอ่ะบ่ได้โดนดอกเนาะลูกอีสานเนาะย้านแม่มีความสุข
สงสัยอะ เห็นแม่กินน้ำก็มาป้อนอยู่นั่นเด้ลางเทื่อ
ป้อนอิ่มปานใดก็ยาก็วนมาใส่แม่คือเก่า
ลูกรักเลา
อืม
บ่มีวาสนาได้เกิดเป็นดาราได้ผัวไฮโซเนาะ <laughs> สิได้มีพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงสองคนเนาะ
บ่มีพี่เลี้ยงเด้อค่ะ อันเอาเลี้ยงหยังก่ออันเลี้ยงเอง
พี่เลี้ยงสองคนเด้อค่ะ
เลี้ยงเองจัดการเองเนาะ
อืม
อืมอืมแต่บ่เป็นหยัง มีหลายคนอยู่ที่เป็นเป็นคือเฮาเลี้ยงลูกเอง
อืมเรื่องเลยลูกสาว
โอ๊ย ไผก็เลี้ยงเองนั่นล่ะค่ะ
อืมเลี้ยงเองเลี้ยง ดีไม่ดีก็โทษเราแหละ เราเลี้ยงเนาะอืม
อืมอืม
เลี้ยงเองเรารู้เอง
เนาะ อันนี้เนาะ สิให้เว้าภาษาหยังน้อ อันนี้ใหญ่ขึ้นมานี่ หือ
เอามา
สิให้ลูกไปเป็นนักร้องหรือสิให้ลูกไปเป็นนางงาม
เอาเลือก เลือกอาชีพให้ลูกเจ้าเด้อ
หรือสิให้ลูกไปเป็นเฮ็ดงานโรงงาน
ผู้เจ้ามีลูกผสม
<laughs> หรือสิไปเลี้ยงไก่ไข่
อืม
อืม
เลือกอาชีพ
สิไปเลี้ยง
พู้นน่ะ
ใช่
อ้อ คันเว้า
มักกินผักหรือว่าสิไปปลูกผักสลัดขายอ่อนเนี่ยหึฮะให้ยาย
พู้นน่ะ อือ
ให้ยายเหรอ
อลิสิไปปลูกผักบ่
โอ้ยคือเมินมื้อนี่บ่กินบักเขือเทศเลยซุเทื่อนี่เอาบักเขือเทศให้เว้ยมันกินบักเขือเทศ
อืม
แซ่บเนาะอืมผักบุ้งก็ต้นใหญ่ๆเนาะ
อืมผักบุ้งเขาเจ้าพี่น้องเด้อ ปลูกได้นั่นตั่วนี่
ผักบุ้งเด้อ
ปลูกได้เด้อจ้า
อืม กรอบเนาะ
ส่วนน้าอยู่ว่าไปผัดผักบุ้งลอยฟ้าบ่ว่าซั่นน่ะมแนมหาหม้องอยู่
โยนใต้สะพาน
<laughs> สิไปโยนหม้องใดฮื้อว่าซั่นแนมหาหม้องโยนก็บ่มีดอก
เดี๋ยวสิพาไปสอนกุ้ง
เออ อันก็สิตัดๆเป็นท่อนๆแล้วก็ผัด อันอยู่ในครัวนี่ล่ะ
สอนกุ้งเอาบักพริกข้าวคั่วไปไว้นำ
ผัก
อืม
สอนขึ้นมาได้แล้วหยุ
อืม มื้อวัน
ยำ
มเลย
เสาร์
เลยบ่
อืม
มื้อวันเสาร์นี่สิพากันไปแข่งกุ้ง
อืม
อืม
อืมแล้ววันเสาร์มีเฮ็ดงานมีเฮ็ดงานบ่
อืม
ย้านหยุดอยู่ โรงงานย้านบ่มี
อ๋อ
ชีวิตในต่างแดนก็มีความสุขได้นะคะ ถ้าเราหามุม
ช่วงนี้ย้านหยุดอยู่
อืม
มุมสุขของเราเจอ
แม่น
เพิ่นว่าเดือนหน้างานสิยุ่งเพิ่นว่า
อืม
หัวหน้าว่า
อ๋อ
ว้าวอะไรว้าว
ไล่เก็ดเสือ
ว้าว อะไรลูก อะไรเหรอขนอะไรเนี่ย
หยุดก็หยุดตั่วแฮ่งเมื่อยมาหลายปีแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วอย่าไปทำนะ no no นะ
อยู่โรงงานนี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
อยู่บริษัทนี่
ไม่ได้นะลูกนะ no no ลูก
สิบกว่าปีแล้ว
no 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 ลูก no no ไปดูการ์ตูนไปไหนการ์ตูนอ่ะโอ้
อืม สิบกว่าปีบ่แม่นเลิกทุ่มหนึ่งนะสามทุ่ม
โห
สี่ทุ่ม
ป๊าด
แห้งแต่เป็น
เฮ็ดขนาดนั้นเลยบ่
แห้งแต่เป็นพนักงานประจำแล้วแห้งโอหลาย
จ้าเฮ็ดจนแล้ว อืม
อืม
ผู้อื่นเขาก็ให้กลับอยู่แต่ว่า พี่เขาบ่ให้กลับ
เพิ่นให้โอหลายๆแบบว่า
อืม
<laughs> เพิ่นเพิ่นให้เมื่อยบ่
แบบว่าแพ็กสุดท้ายหมู่นั่นนะ
อืม
อืมอืม
มันเก็บงานสุดท้ายแพ็กรถทุลักยืนรอเลยเดะ
อืม
รถทุลักเด้อนี่
เออ แฮ่งเฒ่าบัดแฮ่งให้หลายเนาะ
ยืนรอ เออ อยู่สามสี่คนกับพวกหัวหน้าเท่านั้นเดะ
อืม
สองสามทุ่ม
ตอนแรกก็ว่าอันอันเศรษฐกิจสิร่วงเนาะว่าโควิดเข้าเนาะก็ว่าสิบ่มี
อืม
อืม
โอมีหยังเนาะซ่อมๆเบิ่งเอามีแต่เลิกสามทุ่มสามทุ่มเอาบ่เกี่ยวกับงานโรงงานอันบ่เกี่ยวกับอัน
น้ำท่วมรถเสียแรงงานหลาย อะไหล่รถเนาะ
อืม
อืม
มีมีหลายยี่ห้อเนาะรถก็ดายเนาะ
ว้าว อืม
อืมบ่แม่นยี่ห้อเดียวสองยี่ห้อเนาะ อันบางบางยี่ห้อเพิ่นก็ให้ผ่อนบ่ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีศูนย์อันอิหยังเกาะอืม
อยู่บริษัทนี่อันนี้เฮ็ดแต่ท่อน้ำมันมันเดะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่น
รถก็เลยออกง่ายเนาะ
อืม
รถก็เลยได้ขายอยู่นั่นนะบ่แม่นว่ารถบ่ได้ขาย
อูซุยเขาก็แยกเขาก็แยกเฮ็ดแผนกไผ
อืม
ไผสิรับเหมาตัวใดตัวใดแต่อยู่แถวตึกนี่รู้สึกสิเป็นแต่ท่อน้ำมัน
อืม
อืมยังยุ่งว่าซั่นเอาไปไสรถน่ะโพดไป
เนาะ
อืม
ตอนแรกว่าโควิดเข้าคือสิว่าส่งออกยาก
ทุกมื้อคือกันทุกมื้องานมาทุกมื้อคือกัน
อืม อ้าวมันเป็นจั่งใดมันเค็มบ่เนี่ย
อืมอร่อย
มันแซ่บบ่จ้ะ
ก็อยากเข้มอยู่แต่ว่าก็พอดี
อืม
เขาเอือบมาอยู่แล้วเนาะ
กินกับ บ่
อืมเขาแบบอืมเป็นมันมันแล้วบ้ากินกับนี่ก็โอเคอยู่
เขาเอือบมาอยู่แล้ว อืม เขาอืม
ไอ้ยะไอ้ยะไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปตรับแป้ง
อืมไปซะไปซะ
อืม
นั่นล่ะล่ะ
นางงามจักรวาล
มาทำท่าไปเปิดได้บาดเนี่ยก็เอาเอาเอาเล็บนี่กีมแล้วเนี่ยอืมมันก็สิเบิดแล้วล่ะเอาเล็บกีมแล้วเนี่ยเหี่ยเหี่ยบ่นอนแล้วบาดเนี่ย
อืม อืม อืม
โอ้ไข่ใหม่อยู่ไข่เราสุดยอดเลยไข่ใหม่เปลือกบาง
อืมแล้วเลี้ยง
เราเลี้ยง
เลี้ยงไก่ไข่
เราเป็นฟาร์มเลยเราถ่ายรูปลงเฟซให้เบิ่งแล้วนะ
อืม
อัน
หมูยายติ๊ก
เราโทรมาถามว่าซื้อบ่จั่งซี้นะ
หมูยายติ๊ก
ก็เลยคิดว่าเอ้า
แพ็คเท่าใด
นึก นึกว่าเลาเฮ็ดไข่ส่งตามอ่าตามห้างตามหยังจั่งซี้นะตามซุ
อุ้ยสวยสวย
ตามช็อปจั่งซี้บ่แม่นเนาะ
ขี้เหร่แน่ฮะ
ว่าอืมไผซื้อเลาก็เลาก็นะ
ขี้เหร่แน่
เลาก็ส่งจั่งซี้เนาะอืม
ฮะอองลี่ขี้เหร่แน่
ขายหลายหลายหม้องเนาะเขาเจ้าเนาะอืมสรุปแล้วบ่แม่นว่าเลือกหม้องขายนะผู้ใดซื้อผู้ใดอั่นโทรมาจองออร์เดอร์เลาก็
อืม
อืมเลาก็ขายให้อืมเป็นหยังเผ็ดแรงบ่จ้าจัดโลดจัดโลด
เดี๋ยวพี่เขา พี่สำลักน้ำ
เผ็ด
เออน้ำเราจะอยู่ไส
เขาเกลือน้ำเนี่ย
โอ้ อืมก็ลืมอันน้ำมันอยู่ในแม่นเบิดนี่น้ำ
เป็นขวดลองมะเขือดูสิ
สำลักน้ำส้มตำ
อืม
อัน
อืม
มื้อใดสาวๆมารุมกันก็เรื่องตำบักหุ่ง
เขาข้อตัวหนึ่งเกือบตายตัว
เรื่องตำบักหุ่งมันเผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดอะแบบว่าอั่นอยากเว้านำบาดเนี่ยก็เลยอั่นเสียหลักจักหน่อยจ้ะ
อืม
เรือรักขนาด
วันนี้อย่าหลงเศร้าเด้อเศร้าตำบักหุ่งนี่แม่อยู่บ่ได้เด้มื้อเนี่ย
แล้วแต่นะออลลี่นะ
สิไห้ฮ้องเบิดมื้อเบิดคืนน่ะ
เธอจะแล้วแต่นะออลลี่นะ <laughs>
แต่ว่านางเป็นคนเลี้ยงง่ายอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยนางไม่อะไรเลยนะหนูก็ปล่อยให้นางดูทีวีนั่นแหละ
อืม
หนูก็เดินทำโน่นทำนี่ได้นิดหน่อยเองนั่นแหละแต่ว่านางกลัวเราหายกลัวเราหนีจากบอกยังไงเธออยากออกนอกบ้านอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
เธออยากออกนอกบ้านอยู่แล้วอันนี้นี่เผลอบ่ได้มีแต่แบบ
อื้อหือ
เขาบอกให้แต่งตัวอันใส่เกิบจั่งซี้รู้เลยโอ๊ยเป็นสั่นๆเป็นสั่นๆอันอยากออกข้างนอกอยากไป
สิออกไปข้างนอกนี่เป็น อายาบุญไน
คือรุ่นนี้อยากไปเนาะก็เข้าใจอยู่
อันตรายนะจ๊ะ
แต่ว่า
เอาเลย
สภาพภูมิอากาศเจแปนเนาะก็ไม่ก็ไม่เอื้ออำนวยนะฝนตกสามวันพายุเข้าสามวัน
เหมือนภาคใต้เนาะคือภาคใต้
แดดออกแค่วันสองวันเออพายุเข้าอีกแล้ว
ญี่ปุ่น ภาคใต้
ว้าวว้าวว้าว
ภาคใต้มันสิมีฝนอยู่ตลอดอหย่างจากบ้านเรา
ว้าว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 
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลย
ตอนนี้ไต้ฝุ่นก็กำลังสิเข้าอีก
เนาะ
อืม
ไปเขาเวียดนามมาหันเนาะ
อ้าวหยุดมื้อใดรู้สึกว่าเจอแต่ฝนเจอแต่อากาศจั่งซี้ซักผ้าบ่ได้จักเทื่อ
อ๋อ
ถ้าสิเว้าให้ฟังมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะแต่กี้มันก็บ่ปานนี้เนาะ
อืม อืมอืม
แต่กี้รู้สึกว่ามันก็ตกอยู่แต่ว่ามันก็บ่แม่นแบบนี้เนาะมันถี่เนาะมันตกถี่แล้วก็มันก็มีลมมีพายุเข้าถี่เกินเนาะ
โลกมันเปลี่ยนแปลงบ่ฮะ โลกเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็เป็นพายุลูกใหญ่เนาะ
เขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยอย่าเฮ็ดไอ้
สามสองปีเทื่อ
อิหยังเกาะ
เฮ็ดหยังน่ะ
เขาเรียกว่า ก๊าซกระจกหรือหยังเกาะที่เฮ็ด
เอ่อ
อ๋อเรือนกระจกอืม
อ๋อ
ย่านั่นแหละ
ภาวะเรือนกระจกอืม
เฮ็ดอันนี้
อืม
เฮ็ดอันนี้นี่บ่อันน่ะโซลาร์เซลล์นี่บ่
เออญี่ปุ่นหลาย
ญี่ปุ่นเขาเฮ็ดเป็นบริษัทเนาะ
อืม
อืมพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
เออ
มันเกี่ยวกันอยู่เพราะว่า
อืม
น้ำแข็งหลายมันก็สิละลายหลายบาดเนี่ย
ดูดความร้อนลงมาแม่นบ่
อ่าไม่ได้ความร้อน
มันเลยร้อนโลกเลยร้อนแม่นบ่
อืม
อ๋อ
แต่เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
เศร้าเฮ็ด
ญี่ปุ่นแต่ละเอ่อคนเขาก็
บ่เศร้าตัวมีแต่เผยแพร่
อืม
แต่บ้านตัวยังสิใช้อยู่
อืม
อิหยังเกาะ
อืม
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์กันอยู่หั่น
อ๋อพลังงานโซลาร์เซลล์
โอ๊ยเว้าไปหลายผัวหนูเป็นคนอั่นขายซ้ำ
เป็นคนขายคนติดตั้งนำอีกต่างหากเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ อ่านั่นแหละ
เราเว้ากันไปนี่คือว่าผัวเฮ็ดบริษัทนี้โดยตรงเลยแบบว่า
นั่นแหละโซลาร์เซลล์
เออ ก็ก็เว้าสู่เขาฟังอยู่ว่าที่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปมันเกิด
พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ
เออ มันเกิดเป็นแนวนี้เพราะว่า
อืม
ดูดแสงอาทิตย์
เพราะว่าอืม เพราะว่าโซลาร์เซลล์นี่ล่ะนำ อัน พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย มันดูดเอาความร้อนเก็บไว้แม่นบ่ล่ะ เป็นแบตเตอรี่เนาะ เออ มันสะสมหลายหลายมัน
อุ้ยคักคักสุดยอด
อือฮึ
ดีใจหลาย
อืม เพราะตอนใหม่ๆตอนสิกลับแล้วหลับเด้อ
อืม
ก็หลับได้มื้อมามามื้อแรกเพิ่นให้นำแหมเกะกะนะ
อืม บ่ อุ้ย
อืม พี่เกดเมื่อให้
มันน่ะ
โอ๊ยหนู
เราคักเว้ย
หนูละลิโตน
ต้องลงไปนำข้างล่างพู้นน่ะ
อืม
โอ๊ยหนูละว่า
บ่มีหมู่
เอาจั่งใดดีน้อให้นำพี่เกดเห็นพี่เกดมื้อแรกก็ อัน เล่นนำ
คือว่าไปโรงเรียน
เอ้าก็ไปอยู่
อาทิตย์มื้อเดียว
มื้อละเทื่อ มื้อละสองเทื่อจ้า ครูก็ต้องแบบว่า อ่า เช็กนำเดะ
อืม
ว่าโรงเรียนน่ะมีเรื่อง อั่นโควิดบ่หยังจั่งซี้
แม่นตั่วเนาะ
เขาก็
อืม
อืม
ถ้าโอเคเขาก็คือว่าได้จั่งซี้นะ
อืมอืม
อืม
ก่อนเราจะไปโรงเรียนน่ะ
อืมอืม
เราถามเพิ่น ว่า อ่า วันไหนไปได้บ้างคะจังซี่เพิ่นก็สิเบิ่งตารางให้เลย
อืม
เอ่อยังไม่ได้นะ อืม ยังเป็นมีเรื่องเอ่อโควิดอะไรอยู่ทำความสะอาดแล้วก็ รับได้วันละคนสองคน
นั่นเด็ดจะกะอ๋อดูนั่น
อืม
เอาการ์ตูนหลอกล่ออยู่ค่ะ
อ๋อ
อยู่ได้เพราะการ์ตูนแล้วก็ผลไม้
เอา เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
ออลลี่ออลลี่มา bye bye ก่อนลูก
อันนี้ bye bye ก่อน
ออลลี่ bye bye คุณป้าคุณลุงคุณ
คุณแฟนคลับ
คุณพี่คุณแฟนค่ะ คุณ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยว
bye bye
ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye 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 จ้า
กับแม่อุ้ม Family by Japan
ฝากด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แม่อุ้ม by เจแปนจ้า
มีอยู่หลายคลิป
สวัสดีจ้า